สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเมื่อนี้โอปอกับบ่าวโชคนะครับ ก็ จะมาปลูกผักบุ้งแก้วริมสระนะครับ เนื่องจากว่า ผมจะปลูกผักบุ้งแก้วไว้นะครับให้เพิ่นเลื่อยลงสระนะครับพี่น้อง ก็ปกติแล้ว ผักบุ้งแก้วก็ซื้ออยู่ตลาดก็เอามาตัดนะครับเอามาหั่นท่อนแล้วก็ เอาไปปัก ก็ติดง่ายนะครับแต่ว่า ผมไปหาซื้อบ่มีนะครับ ช่วงที่ไปอาจจะบ่มีนะครับ ครับผมก็เลยได้ นี่ครับ
เมล็ด
ก็เป็นเมล็ดนะครับตอนนี้บ่าวโชคก็ เพาะไว้หลายมือเกินไปนะครับสองมือมันก็เน่าแล้วนะครับ แต่บ่าวโชคว่าก็ติดคือเก่านะครับ ก็เดี๋ยวลงไป ปลูกกันเลยครับพี่น้องครับ เอานั่นละหยอดใส่เลย หยอดใส่ละหยอดใส่เลยครับ
น้ำเขาแล้ว
เอา หายินออกลิ้นออกลิ้นออก ก็มีหลายครับ ตามจริงก็ ถ้ามี ต้นผักบุ้งตามตลาดก็เอามาหั่นลงเลยนะครับได้คือกันครับ แต่แบบนี้มีเม็ดอยู่แล้วนะครับก็เลย เอาวิธีนี้แหละครับพี่น้อง เอามาเอาอยู่มันนี่
แต่ละเทียกะต้องได้ลอยลอยแล้วก็มืนมืนมืนแล้วก็เห็นบักหอย
มา เอาไปหั่นละ บักหอยกันหลายครับ 3-4 เม็ดเลี่ยงๆจังหน่อยนั่นละโอเค ครับบัดนี้ก็ ครับโพะใส่เลยครับบัดนี้
เอาเสียมมานะพ่อ
โพะใส่ตาคนซะเนาะ เลี้ยงใส่ ซอยกัน โอเคพอแล้ว
เสร็จแล้วเขาจะเอาไปขาย
ปึ๊บ
สุดเลย
วันนี้ก็โอปอแล้วลงเก็บไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยว ผักบุ้งแก้ว
แต่ว่าเดี๋ยวตัวหนูเนี่ย
นี่หลุมหนึงเอาใช้แล้วละ โอ้ ได้เวียกได้งานครับมื้อนี้ พอละพอละโอเค ใส่เข้าไป 3-4
อีพอแล้วก็ขุดแม่นบ่ อีพอแล้วก็ขุดหยัง
ครับเดี๋ยว ขุดไว้ให้โอปอก่อนครับ กิ่งไม่หลายพี่น้องครับ ไปมาลำบากหน่อยนึงครับ ครับก็จะขุดไปหลายๆครับผม
เห็นอยู่แล้วล่ะ หยังน้ำแต่ เอาออกให้หนูเลย
ตรงนี้น้ำไหลครับน้ำชะอมผักขา ครับพี่น้อง ก็หยอดแล้วครับบัดนี้ หลุมละสามสี่พอ โอเค ครับ เดี๋ยวเอาดินมาใส่ทีหลังครับ จะได้กันน่าจะเกิดเนาะครับเนาะพี่น้อง
แต่เราบ่ต้องหดน้ำยาก
บ่ต้องให้น้ำครับผม เกิดแน่นอนครับ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำแล้วแม่นบ่
ใส่ไปสี่ห้าต้น สี่ห้าเมล็ด อยากปลูกบ่
เดี๋ยวๆ ส่งตัวไปอยู่สิได้เลยนี่
ก็ย่างยากครับ เนื่องจากเพิ่น ตะลิ่งก็จะเป็นสั้นๆ จักหน่อยนะครับ เอาเร็วๆ อย่าใส่ ได้เวียกได้งานครับ ต้องสอนให้เฮ็ดครับผม อยู่เฉยบ่ได้ครับผม
เดี๋ยวน้ำออกก่อน
ต้องช่วยกัน แต่ต้องดูอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ เวลาใส่ ใส่คือพ่อเนี่ยบ่เนี่ย เรียง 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 เรียงวางทีละอัน ห่างๆ จักหน่อย นั่นล่ะ นั่นล่ะ โอเค เอาใส่อีกบัดนี้ ตามจริงก็อยากได้ผักบุ้งแล้วครับ หั่นแล้วก็มาจิ้มจิ้มเลยนะครับ โอ้ หอยกาบ หอยกาบบ่
มาแม่ มันเป็นหอยเหรอ หอยจิบจี้
อ๋อ นี่มันบ่ เอา
จิบจี้ หนูขอเด้อ
เอาใส่เลย ใส่เลย ครับ กะทรงโตยากครับ ตะลิ่งสั้นๆ ครับผม
มาเลย
ลาไปเรื่อยๆ ละ ลาบ้านไปเรื่อยๆ เลย ครับ ปลูกผักบุ้งแก้วแนวใหม่ครับพี่น้อง
นะว่าการในโลกใบนี้บ่มีผู้ใดเคยเห็นเลยเด้อนี่
<laughs> อีหล่าเคยเห็นอยู่บ่
บ่ บ่เคย
นี่ล่ะ พ่อใหญ่
ในยูทูบในติ๊กต็อกก็บ่มี
พ่อใหญ่โชคนี่ล่ะคนแรก
คนแรกในชีวิตที่เห็น
คนแรกที่เฮ็ดแบบนี้ แต่ผมว่ามันก็ต้องได้ผลล่ะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่นก็ต้องเกิด เกิดมาบ่มีหม่องไป จะได้ก็ต้องเลื้อยลงสระคือเก่าครับ เอาใส่ ใส่ไป ใกล้จะสุดแล้ว อีกสี่ห้าหลุมเอง เดี๋ยวก็จะได้ข้ามไปหม่องใหม่
สามนายพอเหรอ
พอแล้ว อ่ะ ไปอีก
เอ้า หมดแล้ว
บ่เป็นหยัง พอดีละ เอาใส่อีก ใส่อีก
โอ้ย
<laughs> เอาเวลานั่งเลยติ <laughs> มื่นต้องเอาไม้พยุงไว้นะครับ <laughs> เอาอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่งเนี่ย โอ้ย ผู้จะล้ม ผู้สั่งให้เอาอีกเม็ดหนึ่งก็สั่งเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวพ่อใส่เองก็ได้ เอาอีหล่าไปเลย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค เอาดินโปะๆ ไว้จักหน่อยครับ แค่นี้ก็เกิดแล้ว โอ้ พอจังว่าเพิ่นยืนบ่อยู่เนาะครับเนาะ มื่นครับพี่น้อง
โอ้ย มา
ครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับ
โอ้ บัวค่ะ
ไปเลยละ
อันนี้บัว
ไป ย่างไป คลิปนี้ก็ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง การถ่าย
ความทุลักทุเล
ครับ ปลูกผักบุ้งครับ โอปอบอกมีหม่องเดียวในโลก มีที่เดียวในโลก
แม่นบ่
อ่ะ ใส่เลยละ ใส่เลย ปลูกไปให้เบิดนะครับ
ฉันต้องงามที่สุดในโลก
เอาอีกสามสี่หลุม ครับ ครับ ปลูกไว้พี่น้อง พอเกิดมาก็ให้เพิ่นเลื้อยลงสระไปเลยนะครับ พอลงสระแล้วก็ ถ้าผู้ใดมีผู้ใดสั่งมาหรือเอาไปขายร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพิ่นก็จะมักผักบุ้งแก้วนะครับ พอมียอดเฮาก็เด็ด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 ขายนะครับ กำละ 10 บาทพี่น้อง นี่ครับ หลุมสุดท้ายพี่น้อง โอปอเฮ็ดอยู่ตั้งโดน เข้าบ่ได้ครับ <laughs> อีหล่าไปพุ้นเลยเด้อ ลอยไปพุ้นเลยเด้อ หวัดดีก่อน หวัดดีก่อน เดี๋ยวจบคลิปหม่องนี้ละ หวัดดีก่อน ครับผม ครับ กับคลิปนี้ก็เป็นการมาปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ พี่น้อง กับปลูกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ กับหม่องเดียวในโลกนะครับ โอปอบอกนะครับ กับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ที่ติดตามรับชม ให้กำลังแรงใจบ่าวโชคโอปอนะครับ กับสาวเขียวเย็บผ้าอยู่บ้านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวๆ สวัสดี เดี๋ยวๆ
เป็นหยังคือสวัสดีบ่ได้
มื่น
สิมื่นติ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> เอาไปไปบัดนี้ ตรงไปเลยล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ กะ
สวัสดีค่ะ
ครับ แลงนี้กะมาเบิ่งผักบุ้งที่ปลูกไว้ครับ ตายหรือยังเนาะครับเนาะ หรือว่าเกิดแล้วเนาะครับ ครับ ปลูกกับโอปอหว่าง 2 มื้อที่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง มาอัปเดตเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็บ่ต้องรดน้ำครับ เนื่องจากเพิ่นมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับ
มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ ไปเรื่อยๆ มาทางนี้
ไปเบิ่งดู ทางพุ้นเป็นจั่งใด
ทางนี้
โอ้ ทางนี้ก็เกิดคือกัน นี่แหละครับ เวลาใหญ่ขึ้นก็ให้เพิ่นเลื้อยลงสระเลยครับ ยามนั้นก็มาเก็บ เก็บอยู่สระ
ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเสียสละลงไปนะ
นี่ครับ เวลาเก็บก็จะได้ลงเก็บคือเก่านะครับ ก็ได้ผลดีครับผม ก็วิธีนี้ก็น่าจะดีนะครับ ก็เป็นผักบุ้งแก้วที่ปลูกใหม่เลยครับ
ผักบุ้งแก้วยังได้หนาจ้า
ไปละ พอละ
มันสิมุด
ครับ ก็ปลูกตามตลิ่งนะครับ ตามฝั่งขอบสระครับ